ก็กราบเรียนพ่อแม่ พี่น้องทุกคนทุกทิศทุกทางทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับช่องเฮียโยพาแตก วันนี้ก็มาอยู่กับเกมงานเลี้ยงของราชินีเหมือนเดิมเราอยู่ bet สี่สิบบาท มาดูซิว่าวันนี้เราจะได้เท่าไหร่กันนะทุกคนโอ๊ยบรรยากาศร้อนมากเลยนะ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียแตกแปดร้อยแล้วแบบไม่เวอร์นะ scatter กำลังจะเข้าอีกไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าแต่โคตร เงินรางวัลก้อนโตเออแปดร้อย scatter แตกไหมไม่แตกนะครับหลอกล้อเฉย เหมือนดีอะ มาลุ้นว่าจะได้หรือไม่ได้ ได้เรียบร้อยก็แค่นั้นแหละเริ่มเลย มาได้สี่สิบสี่บาท ได้ร้อยหกอืม ยังนะ เหมือนจะคุ้มนะครับแต่ยัง โอ้โห แตกหน่อยเกิน เก้าร้อยแล้ว ได้เท่าไหร่ทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะครับทุกคน เราก็จะไม่รอช้าไปต่อกันเลย I know it's a body I only got money ต่อเลย โอ้ ไม่ได้เลย เฮ้ย อืม มาไหนมาไหม อู้ เย่ ก็แค่นั้นแหละผมไม่พูดพร่ำทำเพลงอะนะ ไปเลย อย่าตื่นเต้น อืม สองพันแปด สี่พัน การซื้อฟีเจอร์มันเป็นยังไงอย่างนั้นเหรอเริ่ม ก็ถามไปอย่างนั้นผมก็ซื้อเหมือนเดิมนะอยากรู้ว่าจะแตกหนักหรือแตกน้อย เริ่ม Let's go ไม่มาเลยหรอแบบเปื่อยอะ ได้เจ็ดร้อยมันไม่คุ้ม ผมก็ไม่ได้อยากบอกอยากว่าดอกแต่มันบ่คุ้ม ได้แค่พันเดียว กดไปสามพัน ซื้อฟีเจอร์ไม่คุ้มเลยผมว่าแบบ ยังไงก็ไม่คุ้มอ่ะผมหมดกำลังใจแล้วเออก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้า บาย